ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
การกระโจนเข้าหาสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่ทันคิด อาจจะนำพาความชิบหายมาให้ชีวิตคุณก็ได้นะคะ
นี่ป๊อปเรียนจบมาตั้งนานแล้วนะ แกไม่คิดจะหางานทำบ้างเหรอ ดูเพื่อนๆแกดิ ได้งานทำกันไปหมดแล้ว นี่ แม่มีเงินเก็บใช้ได้ไม่นานหรอกนะ
โอ้ยแม่ แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวนี้ใครเขาทำงานกัน สวยๆแบบหนูเนี่ย เดี๋ยวก็หาแฟนรวยๆมาดูแลได้เองแหละแม่
อ๋อ อยากรวยทางลัดด้วยการหาแฟนเนี่ยนะ ทำอะไรไม่เป็นอย่างแกเนี่ย คนจนเขายังไม่มองเลย
โอ้ยคนจนหนูก็ไม่มองเหมือนกันละแม่
อืม
แม่
โอ๊ยแกตะโกนทำไมเนี่ยตกใจหมดเลย
นี่แม่มีเงินเก็บไปล้านแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเออสิ ฉันทำงานมาตั้งสี่สิบปีเนี่ย เก็บเงินเลือดตาแทบกระเด็นก็กะว่าจะเอาเงินเนี่ยเผื่อไปให้แกลงทุนสร้างเนื้อสร้างตัวนี่อะไรอ่ะขี้เกียจสันหลังยาวเฮ้ย
อะไรของแม่เนี่ยบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ไปข้างนอกดีกว่าโห ถ้ามีเศรษฐีเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่แบบนี้มาตกหลุมรักฉันก็คงจะดีสิ
เอ่อขอโทษนะครับ เอ่อคุณรู้จักบ้านหลังนี้ไหมครับ พอดีผมหาไม่เจอครับ เอ้ยคุณคุณครับ
คะ อะไรนะคะ
พอดีว่าผมจะซื้อบ้านหลังเนี้ยคุณเคยเห็นไหมครับ
บ้านหลังนี้เดินตรงไปซ้ายมือก็ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ งั้นผมขอเบอร์คุณไว้ได้ไหมครับไว้โทรหากลัวหาไม่เจอครับ ผมชื่อเจ้านายนะครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ครับผมมีของมาฝาก
กระเป๋าแบรนด์เนม หุยสวยมากเลยค่ะ ใบเนี้ยป๊อปอยากได้มานานแล้วค่ะ ขอบคุณนายมากๆนะคะ แต่ว่าคราวหลังไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆให้ป๊อปก็ได้นะ
ของสวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยๆสิครับ
บ้า พูดแบบนี้ป๊อปก็เขินแย่เลยสิ
ไว้ถ้าเราแต่งงานกันแล้วป๊อปเขินแบบเนี้ยผมรักตายเลยนะเนี่ย
แต่งงาน
นี่ผมตกหลุมรักป๊อปตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเจอเลยนะครับ ป๊อปครับ เรามาสร้างครอบครัวกันนะครับ ตอนนี้ผมหาเงินได้เดือนละห้าแสน ไว้ผมเก็บเงินได้ห้าล้านเมื่อไหร่อ่ะเราแต่งงานกันนะครับ
ได้เลยค่ะ ป๊อปจะรอนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะนาย
คือ เพื่อนผมที่ทำรถเช่าด้วยกันนะครับ เขามีปัญหาด้านการเงินอ่ะ ผมกลัวว่าธุรกิจผมจะเจ๊งอ่ะ
ฮะ เจ๊งเลยเหรอ ไม่ได้สิคะนาย มันต้องมีทางออกนะคะ
คือ ผมต้องหาเงินให้ได้ล้านหนึ่งอ่ะธุรกิจมันถึงจะไปต่อได้อะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะนาย เดี๋ยวป๊อปจะช่วยนายเอง
ขอบคุณนะครับป๊อป
แม่แม่
หืม
กระเป๋าหนูสวยไหมแม่
แกไปยืมใครมา
โอ้ยยืมมาเลยเหรอแม่ แฟนหนูให้มา แฟนหนูเนี่ยทั้งหล่อแล้วก็ทั้งรวยนะแม่
ระวังให้ดีเถอะมิจฉาชีพสร้างภาพเป็นคนรวยเขาเยอะแยะเนี่ยมันหลอกเงินผู้หญิงรู้ไหม
โอ้ยแม่ แม่นี่ขัดขวางความเจริญของลูกจริงๆเลยนะ เออแม่
หืม
แม่จำหวานเพื่อนสนิทหนูได้ปะ
ที่ขายหมูกระทะที่รวยๆน่านะ
ใช่แม่
อ๋อ
คือว่าร้านหุ้นมันขาดอะแม่
อืม
มันก็เลยชวนหนูไปลงทุนด้วย ล้านหนึ่งนะแม่
หืม
หนูก็เลยว่าจะขอเงินที่แม่จะให้หนูไปลงทุนก่อนได้ไหมอะ
ถ้าเอาไปลงทุนกับคนที่ไว้ใจได้อะ แม่ก็โอเคนะ แต่ว่าอย่าหลอกแม่นะ ไม่ใช่เอาเงินไปให้คนอื่นล่ะ
โอ้ยแม่เออน่ะ หนูไม่โกหกหรอกแม่
อืม
อ่ะแม่ นี่ แม่โอนมาให้หนูเลยนะ
แหมไวเลยนะอย่างไวมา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  เดี๋ยวแม่ต้อง แป๊บนึงนะ โอเคไปยัง
เข้าแล้วแม่
อืม
ไอสารเลว นี่แกมาหลอกฉันทำไมฮะ
คุณเป็นใครเนี่ยแล้วมาด่าผมทำไมเนี่ย
หน่อย อย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปหน่อยเลย แกหลอกผู้หญิงไปกี่คนแล้วฮะ
เฟิร์นครับเฟิร์นอย่าเข้าใจผมผิดนะครับนี่คุณมากล่าวหาผมเนี่ยผมจะแจ้งความ
ใช่ค่ะ แจ้งความเลยค่ะ หมดเวลาของแกแหละไอ้คนลวงโลก ฉันนี่แหละที่เป็นคนโทรบอกบ๊อบเอง ว่าแกเป็นมิจฉาชีพ ชอบหลอกผู้หญิงทำตัวดูดี แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นโจร โทษนะคะ ป๊อปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เออไหนคะหลักฐานที่บอกว่านายเป็นมิจฉาชีพ
นี่ค่ะหลักฐานทั้งหมดที่ฉันรวบรวมมาได้ ไอ้เจ้านายอ่ะมันเป็นมิจฉาชีพชอบหลอกผู้หญิง คุณโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
ล้านหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวคุณส่งหลักฐานทั้งหมดมาให้ฉันแล้วเดี๋ยวเราไปแจ้งความด้วยกัน
แม่ เราหมดตัวแล้วอ่ะแม่ หนูคิดว่ามันจะรวยจริง สุดท้ายก็โดนมันหลอกอ่ะแม่
แม่เตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไว้ใจใคร มิจฉาชีพสมัยเนี้ยมันชอบทำตัวรวย แล้วมาหลอกเงินผู้หญิงเยอะแยะเหมือนในข่าวไง
หนูขอโทษนะแม่
อืม ไม่เป็นไรตั้งใจทำงานเก็บเงินไว้เยอะก็จะมีผู้ชายดีๆเข้ามาหาเราสักวันหนึ่ง
ได้ค่ะแม่ หนูจะเริ่มต้นใหม่ ตั้งใจทำงาน แล้วก็หาเงินเลี้ยงดูแม่เองนะคะ
อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะ
เต้งทำอะไรอ่ะนั่งยิ้มเล็กยิ้มน้อยอยู่คนเดียวเลย
เปล่าเขาดูตอกตอกอยู่อ่ะ
อืมขอดูบ้างดิ
เออ เออ แบตหมดพอดีเลยอ่ะเอาของเต็งมาดูดิ
เออวิ แบตหมดเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ย
เต้ง
เตง
นี่เพิ่งกลับมาเหรอ
แล้วเตงอ่ะทำไมเพิ่งกลับมา
ก็เออที่รักอยากกินอะไรดีคะ
อยากกินที่รักอะค่ะ
เต้ง
เตง